Richmanshop ร้านบริการเติมเกมเติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Valorant บนเว็บไซต์มีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีกหนึ่งแพ็คแถม Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้และบริการผ่อนสูงสุด สิบ เดือน เติมได้ทั้งเว็บไซต์และ ไลน์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เติมเกมราคาถูกเข้าไวผ่อนได้แถมพอยต์สะสมและมีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richmanshop เท่านั้น สวัสดีครับผม NICKSOXD นะครับ ตอนนี้อยู่หน้าเดสก์ท็อปผมเอง เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการตั้งค่า Valorant ยังไง ให้ลื่นแบบลื่นจ๋าๆเลยครับ สองร้อย เฟรมบวกแน่นอนนะครับ แล้วทีนี้ผมขอพูดไปก่อนนะว่าตัวผมเองอ่ะใช้การ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ นะครับ และทีนี้วันนี้ผมไปอัปเดตการ์ดจอ แล้วทีนี้ผมเลื่อนไปเจอ เฮ้ย มันเพิ่ม frame gen เข้ามาสำหรับใครที่ใช้การ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ ขึ้นไปนะครับ ห้าศูนย์หกศูนย์ ก็ได้เหมือนกันนะ แต่ Valorant เนี่ยผมพูดกับว่าตัวเกม Valorant อ่ะมันไม่รองรับ frame gen นะครับ แต่ทีเนี้ยไอตัว NVIDIA นะครับมันอัปเดตมาให้รองรับแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเอ่อมันอัปเดตมานานยังนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันเคยอัปเดตให้ พับจี เมื่อประมาณ สี่ถึงห้า เดือนที่แล้วนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เฟรมผมก็จาก พับจี จากร้อยร้อยกว่าๆนะกลายเป็น สองร้อย บวกเหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้ว่าโลอัปเดตมาแล้วใช้ได้นะครับสำหรับใครที่ใช้การ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ นะครับ ห้าศูนย์หกศูนย์ ก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ แต่ใครที่ไม่ได้ใช้การ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ แบบว่าตระกูลนะ ใช้ สองศูนย์ อย่างเงี้ย หรือ หนึ่งหกห้าศูนย์ อะไรเงี้ย ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าคลิปนี้จะเป็นการตั้งค่ายังไงให้เฟรมมันได้มากที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ผมจะมาสอนกัน ใครที่เอาเป็นว่าใครที่มี สี่ศูนย์หกศูนย์ ขึ้นไปก็จะสามารถทำตามคลิปและเร่งประสิทธิภาพได้มากที่สุดนะครับ แต่ใครที่ไม่มี frame gen อ่ะ ไม่มี ไม่ใช่ใช้การ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ ขึ้นไปนะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน แต่ประสิทธิภาพอาจจะไม่เท่านี้ แต่ก็ทำแล้วก็จะดีขึ้นแน่นอนนะครับ ไป เดี๋ยวเราเข้าเรื่องดีกว่า พูดมาเยอะแล้ว แนะนำนะครับ ส่วนอันแรกเลย ให้เรามาที่ขวาล่างนะครับ แล้วก็คลิกขวาที่ตัว NVIDIA นะครับ ไปที่ NVIDIA App ก่อนนะครับ อ่ะ แล้วก็มาหน้าหลักก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ Driver นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนอัปเดตการ์ดจอนะครับ แนะนำให้อัปเดตตลอดเวลานะครับ ไม่ใช่ว่าตลอดเวลา คือถ้ามันขึ้นให้อัปเดตเนี่ย เราก็ทำการดาวน์โหลดแล้วอัปเดตให้เขาเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่อัปเดตอ่ะ มันจะมีผลต่อ FPS นะครับพอเราเสร็จนะครับ ก็กดติดตั้งได้เลยนะ กด yes นะครับ แล้วก็เลือกการติดตั้งแบบเร่งด่วนไปเลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่นึงนะ อ่ะ พอทุกคนติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นติดตั้งใหม่มานะครับ ก็คืออันนี้คือแบบติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็แนะนำนะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วให้รีคอมหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้รีนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมรีทีเดียวนะตอนที่เข้าเกมนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ มาที่คำว่ากราฟิกนะครับ ย้ำนะครับคำว่ากราฟิก แล้วก็มาที่ Valorant นะครับ อ่ะพอเลือก Valorant เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนเลื่อนลงมาก่อนอ่ะไม่ใช่ คือเห็นขวาบนไหมครับ ถ้าใครที่เป็นสีเขียวอย่างนี้อยู่อ่ะ ให้กดคำว่าเปลี่ยนกลับมานะครับ แล้วก็ให้มันเป็นแบบนี้นะ ให้เป็นแบบผมนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเลื่อนลงมา จะเจอคำว่าอ่าการทำค่าเคลื่อนไหวให้เนียนนะครับ มันคือการใช้ เอ ไอ ช่วยในการเรียกว่า frame gen เรียกสั้นว่า frame gen นะครับ ก็กดปิดอยู่ใช่ไหมเรากดเปิดเลยนะครับสำหรับใครที่ใช้ สี่ศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปก็สามารถเปิดได้นะครับ แต่ใครที่ใช้การ์ดจอที่ไม่ใช่ตระกูล สี่ศูนย์ศูนย์ หรือ ห้าศูนย์หกศูนย์ นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวรอเขาอัปเดตอาจจะมีในอนาคตนะครับ พอทุกคนกดเปิดเสร็จนะครับ ก็ไม่ต้องมายุ่งนะ ไม่ต้องไปกดนี่นะ กดไม่ต้องยุ่งเลยนะครับ แล้วก็กดปิดไปได้เลยนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนมาขวาล่างนะครับ คลิกขวาที่การ์ดจอเหมือนเดิม แล้วก็มาอันที่สองนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้ให้ทุกคนตั้งค่าตามผมนะครับ สาเหตุที่ผมไม่ให้ไปตั้งค่าในนั้นที่เขียนว่าปรับประสิทธิภาพใช่ไหมเพราะว่าผมจะมาพามาตั้งค่าในนี้กันนะครับ อันแรกเลยนะครับ อันนี้ให้ปรับมาอันล่างสุดนะครับ แล้วก็เลือกมาที่ performance นะครับ แล้วก็กด add ได้เลยนะ สามารถเปิดคลิปไปด้วยและทำตามไปด้วยได้เลยนะครับ อันต่อไปครับ อันที่สองนะครับ กดตามผมไว้เลยนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนตั้งค่าตามผมเลยนะครับ นี่คือการตั้งค่าที่ผมอ่าลองใช้งานแล้วมันใช้งานได้จริงนะครับ ก็แต่ผมเลือกให้ช้าๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆดูกันไปนะครับ อ่ะจะเป็นประมาณนี้นะครับ การตั้งค่าของผมก็จะเป็นแบบว่าดึงประสิทธิภาพของเกมมาให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็คือเพิ่ม performance แบบสุดๆแล้วนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็ปล่อยมันนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องมายุ่งมัน เพราะว่าอันนี้คือผมตั้งค่าไว้แล้ว อันนี้คือการตั้งค่าทั้งหมดนะครับ ก็ไม่เป็นไรแค่นี้แหละครับ แล้วก็ผมจะมาบอกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่ใช้จออ่าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์นะครับ เออไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ผมพูดไงดี คือใครที่ใช้จอยืดนะครับ แล้วก็จอดำอ่ะ ให้ทุกคนมาติ๊กตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ปกติยังไม่ติ๊กใช่ไหมแล้วกดนี้นะครับ แล้วกด add ไป คือมันจะทำให้จอเราไม่ดำนะ ใครที่เล่น สี่ศูนย์สาม นะครับ ก็จะไม่มีขอบนะ ประมาณนี้นะ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ฮะ มาตามนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ใช้อ่าเฮิร์ตมีแบบจอ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับ แต่ไม่เคยมาปรับตรงนี้เลยนะครับ ก็อย่าลืมมาปรับตรงนี้กันนะครับ ก็มาเลือกที่ พี ซี นะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเรามาเลือกที่ เอช ดี น่ะ มันจะตันแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะของผม ให้แนะนำเลื่อนลงมานะครับ มาที่ พี ซี นะ แล้วก็เลือกจอเฮิร์ตซ์ของเราที่มากที่สุดนะครับ อย่าลืมทำกันนะเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ต่อไปนะครับ อันนี้คือทำเสร็จแล้วก็กดปิดไปได้เลยนะครับ ต่อไปครับให้ทุกคนมาซ้ายล่างนะครับ กดไปที่ Windows นะครับ ใครที่ใช้ Windows สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วมาที่คำว่าเกมนะครับ แล้วก็มาอันล่างครับ เกมโหมดนะครับ กดเปิดเข้าไปนะครับ แล้วก็กด on ไว้นะครับ แล้วกดเข้าไปตรงนี้ และทุกคนเลือกหา Valorant นะครับ อย่างผมมีอยู่แล้วนะครับ ก็กดไปแล้วก็ปรับเป็น High Performance นะครับ กดติ๊กได้เลยนะครับ ปรับเป็นประมาณนี้นะสำหรับใครที่ยังไม่มีอ่ายังไม่รู้ว่าเกมเนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะครับ เราก็สามารถอ่าคลิกขวาที่เกมได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอ่ะ Valorant คลิกขวานะครับ ไปล่างสุดอ่างล่างสุดนะครับ แล้วก็ไปที่ Open File นะครับ แล้วก็อ่ะ Copy ข้างบนมาได้เลยนะครับ แล้วก็มาวางได้เลยนะ นี่ตรงนี้อ่ะ add นะครับ กด add ไปนะครับ นี่แล้วมาอยู่นี่นะเออไม่ใช่อันนี้นี่เอามาเอามาอ่านี่เลยนะ นี่ แล้วก็ไปที่อ่าเข้าไปที่อันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดู นี่มาที่อันนี้นะ แล้วก็ไปที่ Valorant นะครับ นี่ก็จะเจอตัวเกมแล้วนะครับ ก็คืออ่าถ้าเราเปิดคลิกขวามาใช่ไหมเดี๋ยวผมเอาใหม่นะให้ดูใหม่ ก็คือพอคลิกขวามานะ Open มานะครับ ก็จะเจอนี้ใช่ไหมให้ทุกคนกดย้อนกลับมานะครับ นี่กดมาตรงนี้ แล้วไปที่ Valorant นะครับ นี่ก็จะเจอตัวเกมแล้วนะครับ ให้ทุกคนมาข้างบนนะ กดไปที่หนึ่ง Ctrl C นะครับ แล้วก็ไปที่ Game Mode Setting ได้เลยนะครับ ที่ผมสอนเข้าไปเมื่อกี้ นี่ตรงนี้อ่ะแล้วกด Add ได้เลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ไปข้างบนครับนี่ประมาณนี้อ่ะ Enter ก็เจอตัวเกมแล้วนะครับ แล้วก็ทำการ add เข้ามาได้เลยนะ พอทุกคน add เข้ามาเสร็จนะครับ ก็ทำตามที่ผมบอกอ่ะประมาณนี้อ่ะประมาณนี้นะครับ อืมแค่นี้เลยครับ นี่คือสิ่งที่ผมจะมาสอนตั้งค่ากันนะครับ แค่นี้ทำแค่นี้แหละที่จะทำให้เฟรมคุณลื่นขึ้นนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับรีคอมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตรีคอมแป๊บนึงเพราะว่าผมเพิ่งอัปเดตการ์ดจอมา แล้วก็ตั้งค่า frame gen มา แล้วก็ตั้งค่าของตัวการ์ดจอมานะครับ ต้องรีคอมทุกครั้งนะครับ เพื่อที่จะให้มันรีเซ็ตแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันไม่ lag นะมาพอเข้าเกมมาแล้วนะครับ ไปที่ตั้งค่าเลยไปที่วิดีโอนะครับ แล้วก็ปรับเป็นปิดทั้งหมดเลยนะ แล้วก็เปิดแค่อ่าเปิดและ boost นะครับ เป็นภาพเต็มเต็มจอนะครับการตั้งค่าก็ตั้งค่าภาพประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าอยากให้มันลื่นๆนะครับ ไอ้ลบรอยหยักเนี่ยกดปิดไปเลยก็ได้ครับ ไม่มีเลยก็ได้ แต่ทีเนี้ยผมต้องใช้อัดคลิปไง มันต้องภาพสวยหน่อยก็มันจะปรับประมาณสักสองหรือสี่อ่ะสองก็ได้นะครับ แล้วก็เงากระทบเนี่ยให้ปิดไปเลยนะครับ เพราะว่ามันทำให้ lag นะ ก็การตั้งค่าก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมเปิด เอฟ พี เอส ดูอ่ะเปิดแล้วอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูใน Deathmatch ครับว่า เอฟ พี เอส ผมจะเท่าไหร่กันนะฮะ ไป let's go พอเข้าเกมมาแล้วนะครับ เอฟ พี เอส จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย เลย ทะลุ สามร้อย เลยนะครับ สามร้อย สองร้อย เฟรมนะครับ ก็เดี๋ยวผมซูมมาดูเนี่ย เห็นปะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย เลยนะครับ ก็ถือว่าเฮ้ย มัน มันก็ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนแรกผมเล่นอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย นะครับ ตอนนี้คือ สองร้อย บวกยับยับเลยนะครับ ไม่ว่าจะเดินเจอคนอะไรก็ตามก็ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย เฟรมนะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับ ใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าผม สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปตอนนี้ยอดวิวผมตกมากๆก็เครียดนะ ผมเครียดจริงๆ เพราะว่าผมต้องอ่าเหมือนทำไงดี ผมก็แบบคนดูน้อยมาก ผมก็ไม่รู้จะมีกำลังใจจากไหนนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ